สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับแอสตันวิลล่าราคาต่อรองเปิดมาที่แมนซิตี้ต่อ1ลูกครึ่งควบ2ครับแมนซิตี้เตรียมเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมแอสตันวิลล่าโดยเจ้าบ้านแมนซิตี้ภายใต้การนำทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่ามาด้วยสภาพทีมที่พร้อมอยู่แล้วนะครับขาดเพียงแค่นักเตะอะไหล่เท่านั้นซึ่งก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรอยู่แล้วนะครับส่วนผลงานก็ยังคงยอดเยี่ยมเกมที่แล้วก็ไล่บทเอาชนะคริสตัลพาเลซมาได้อีกนะครับเกมนี้เจอกับแอสตันวิลล่าภายใต้การนำทีมของดีนสมิธสภาพทีมนั้นกลับมาดีอีกครั้งแล้วนะครับหลังจากที่โดนสถานการณ์โควิด -19 เล่นงานมาทำให้ส่งผลกระทบต่อทีมโดยตรงนะครับและทำให้พวกเขานั้นต้องส่งนักเตะชุด U23 กับ U18 ลงแข่งในเกมที่แพ้ลิเวอร์พูลตกรอบในรายการ FA ครับมาทำให้2เกมหลังสุดของทีมนั้นเป็นการแพ้มาทั้งหมดนะครับดูแล้วเกมนี้แมนซิตี้หมายมั่นปั้นมือที่จะเก็บ3แต้มอยู่แล้วนะครับเพราะจะทำให้พวกเขานั้นขึ้นไปอยู่ในพื้นที่จ่าฝูงดังนั้นเกมนี้มาเล่นด้วยแรงจูงใจท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็น่าจะผ่านไปได้แน่นอนนะครับเพียงแต่สกอร์น่าจะไม่ออกขาดลอยเท่านั้นเองทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าสกอร์ดิคาดแอสตันวิลล่าบุกมาแพ้แมนซิตี้แค่ 1-0 ต่อกันที่คู่ที่ 2 กับฟูแล่มพบกับแมนยูไนเต็ดนะครับราคาต่อรองเปิดมาที่แมนยูต่อ 1 ลูกฟูแล่มเตรียมเปิดสนามคาเวนครอสเทดต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเจ้าบ้านฟูแล่มภายใต้การนำทีมของสกอตต์ปาร์เกอร์สภาพทีมนั้นก็ยังมีปัญหาส่งผลโดยตรงต่อผลงานของทีมแน่นอนนะครับประกอบกับผลงานทีมเองก็ไม่ได้ดีอะไรอยู่แล้วเพียงแต่พวกเขานั้นก็ยังเป็นทีมที่เล่นกันแพ้ยากในช่วงหลังๆนะครับเพราะแพ้มาแค่เกมเดียวเท่านั้นตลอด 6 เกมหลังสุดในการเล่นเกมลีกและเป็นการเสมอมาถึง 5 เกมเลยส่วนทางฝั่งแมนยูภายใต้การนำทีมของโอเลกุน่าโซชาสภาพทีมนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่าตัวกุนซือจะจัดทัพในรูปแบบและแท็กติกอะไรเท่านั้นเองหลังจากที่เพิ่งผ่านเกมแดงเดือดมาในเกมล่าสุดดูแล้วเกมนี้แมนยูเหนือกว่าอยู่ก็จริงนะครับแต่ก็น่าจะโดนความล้าเล่นงานเพราะได้พักน้อยกว่าเจ้าบ้านอยู่1วันด้วยกันส่งผลกระทบทางอ้อมแน่นอนนะครับแม้ว่าแรงจูงใจของผีแดงนั้นจำเป็นต้องชนะสถานเดียวก็ตามแต่อย่างดีที่สุดของพวกเขาเนี่ยน่าจะเป็นการเบียดซะมากกว่าครับทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยเจ้าสัวน้อยฟูแล่มสกอติคาดฟูแล่มเปิดบ้านเสมอกับแมนยู 0-0 ต่อกันที่คู่สุดท้ายครับกับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันระหว่างเอาบวกพบกับบาเยิร์นมิวนิกราคาต่อรองเปิดมาที่บาเยิร์นต่อ 2 ลูกเอาบวกเตรียมเปิดสนาม WWK Arena ต้อนรับการมาเยือนของทีมบาเยิร์นมิวนิกโดยเจ้าบ้านเอาบวกภายใต้การนำทีมของไฮโก้แฮร์ริสผลงานของลูกทีมนั้นก็ยังคงไม่เอาไหนในช่วงหลังซึ่งเกมที่แล้วก็เป็นการแพ้มาต่อเวเดอร์เบรเมนทำให้2เกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็เป็นการแพ้มาทั้งหมดนะครับและคุณภาพในการเฝ้าบ้านของพวกเขานั้นก็ยังคงพังเพราะตลอด6เกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็ยังคงไม่ชนะใครเลยนะครับส่วนทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การนำทีมของฮันซี่ฟลิกกลับมาสู่ผลงานที่ดีได้อีกครั้งนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่การถล่มประตูใส่คู่แข่งก็ตามและก็เป็นการเก็บชัยหนแรกในรอบ3เกมเลยกับทุกรายการนะครับดูแล้วเกมนี้บาเยิร์นเหนือกว่าเยอะอยู่แล้วนะครับสถิติการเจอกันก็ยังข่มดังนั้นเกมนี้ไม่น่าพลาดหรอกเพียงแต่สกอร์ไม่น่าจะเละเทะเท่านั้นเองครับทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยเอาบวกสกอร์ที่คาดเอาบวกเปิดบ้านแพ้บาเยิร์นแค่ 2 และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน